สวัสดีค่ะพวกเรา PiXXiE ค่ะ
PiXXiE Get Set Go.
ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นครั้งแรกกับ Music Countdown นะคะ อันนี้คือยังถ่ายเบื้องหลังอยู่เหรอตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เหรอเซ่
ตอนนี้รอผู้กำกับ
ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวที่จะไป perform กันแล้วนะคะ ติดไมค์หนูเป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกหนูติดไมค์แล้วก็ถ่ายรูปกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมา perform กันนะคะ ฝาก PiXXiE ด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยเวทีอลังการมาก แล้วก็มี ซี จี ด้วยค่ะ พี่ๆเขาตั้งใจมากๆนะคะตื่นเต้นค่ะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ
พักค่ะสวยงามค่ะพี่ๆชมกันทั้งสตูเลยโอเคน้องๆทานน้ำก่อนนะ
เก่งมาก ไม่ได้เจอน้องนานมากครับ รู้สึกว่าน้องเก่งขึ้นมากๆครับท่าเต้นต่างๆนี่คือสุดยอดมาก
เป็นไงบ้างคะฝาก PiXXiE ด้วยนะคะ วันนี้ PiXXiE เต้นเก่งไหมคะ ไม่เหนื่อยไม่เห็นเราเหนื่อยไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงบอกเลย จริงค่ะทุกคนฝากด้วยนะคะฝาก PiXXiE ด้วย